พญาเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ ตั้งอยู่ที่สวนสาธารณะนะครับ หลังที่ว่าการอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับพญาเต่างอยนะครับ ท่านให้คุณทางด้านโชคลาภนะครับ คนที่มาขอก็ได้รางวัลกันเยอะนะครับพญาเต่างอยนะครับก่อสร้างเมื่อปี 2555 นะครับในช่วงแรกเนี่ยก็ยังไม่คนรู้จักมากนักนะครับ สิ่งที่ทำให้คนรู้จักในวงกว้างก็คือว่ามีครั้งหนึ่งนะพนักงานส่งของนะครับเขาขับรถมาที่ อำเภอเต่างอยนะครับ ผ่านพญาเต่างอยแล้วเขาก็ไปขอนะครับพญาเต่างอยเนี่ย ไปขอนะครับจุดธูปแล้วเขาก็เห็นธูปเนี่ยเป็นตัวเลข และเอาตัวเลขเนี่ยไปซื้อรางวัล ปรากฏว่าเขาถูกรางวัลที่ 1 30 ล้านนะครับพอถูกรางวัล 30 ล้านเนี่ย ชื่อเสียงเนี่ยของพญาเต่างอยก็ ขจรกระจายนะครับ ใครไปมาจังหวัดสกลนครก็ต้องแวะไหว้มาขอโชคขอลาภนะครับ ถ้าใครไปจังหวัดสกลนครนะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปไหว้ ไปขอโชคขอลาภพญาเต่างอยกันที่อำเภอเต่างอยได้นะครับ ที่นี้ก็จะมีพระธาตุอยู่ด้วยนะครับ อยู่บริเวณตรงข้ามของพญาเต่างอย แนะนำไปกันให้ได้นะครับ ขอบคุณครับ